สวรรค์นรกยังไม่เชื่อมันอยู่
ไม่มีเลยไอ้มึงเราตายแล้วไม่มีนรกคลึง
ไม่มีนรกอ่ะ ไม่มีสวรรค์มีสวรรค์ไหม
มัน
สวรรค์
ทุกคนครับเรื่องราวของความเชื่อของมันนินะครับหลายๆคนสงสัยมานะครับว่า หลายๆคนอยากรู้ว่าความเชื่อของมันนิเนี่ยครับชีวิตหลังความตายนะครับว่าเป็นอย่างไรตายแล้วไปสวรรค์หรือไปนรกอย่างไรแล้วคนมันนิเชื่อว่าตายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหลายๆคนสงสัยแล้วก็ถามมานะครับในคลิปนี้ผมมีคำตอบนะครับเดี๋ยวผมจะถามเท่าไข่ให้ว่ามันนิเขามีความเชื่อกันอย่างไรนะครับแล้ว ชนมันนิกลุ่มนี้นะครับกลุ่มของเท่าไข่มีความเชื่ออย่างไรเดี๋ยวผมจะถามให้ดูแล้วใครที่ เคยคลุกคลีกับมานิแล้วมีความเชื่ออย่างไรนะครับที่ท่านได้ฟังมาก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้นะครับก็ย้ำว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อของมานินะครับเดี๋ยวลองฟังเท่าไข่มาเล่าให้เราฟังดูครับ
แล้วมันนี้นี่ เขาเชื่อมันหรือแต่มันตายเร็วไปหน่อย บุมันนี้เชื่อว่า
ขึ้นเป็นนรกเป็นกว่า
ฮะ ขึ้นบนฟ้า
โยพระเจ้า
อยู่กับพระเจ้า
มัน
อ๋อ ถึงกาถ้าเกิดว่าตายเร็วปั๊บก็ขึ้นมาอยู่ตาบุญนู่นเลยเนาะบุญฟ้านู่นเลยเนาะ
มัน ตายแล้วครับตัวเรา
ฮะ
มันตายแล้วสรุปเราตาย
ไปอยู่กับพระเจ้าตาบุญนู่นเลยเนาะ
นู่นบนขวาเนี่ย
ถึงเลยถึงคนเดียวว่าทำชั่วทำดีนี่ยังไม่คนดีคนไม่ดีนี่ยังไม่ล่ะบุมันนี่เชื่อบือ สวรรค์นรกยังไม่เชื่อมันบือ
ไม่มีเลยไอ้มึงเราตายแล้วไม่มีนรกคลึง
ไม่มีนรกอ่ะ ไม่มีสวรรค์มีสวรรค์ไหม
มัน
สวรรค์ยังไม่
ไม่ใช่
เมื่อว่าไปอยู่บายไปนี่แหละสวรรค์นั้นยังไม่
ยังเลยนโยบายเลยเราอยู่เราอยู่กับชูเราอยู่บายไอ้บุตรหากินหากิน อันนั้นก็อยู่พนันคือว่าเราตะลังที่ก็ ไปตามคลองนะ ลังที่
ไปตามโคลงพันพือล่ะ
นั่นเราตายเลยก็เดินเราเดินตัวยัน
ไปวิญญาณมันนะเนอะวิญญาณเดินไปตามโคลง
มันตามคลองห้าเตา
ไปหาเตา ไปหาทำไรเราเตา
เอามากินนี่เตา แต่ก็ตายแล้วกันแต่ว่ามึงเราไม่ใช่ตัวมันเป็นไม่ใช่ตัวมึงเราแรกนี่นะ อันนั้นเราตายมันไม่เห็นแต่ตัวนี่มันก็เป็นห้อง เรียกว่าไอ้กูยาไอ้กู
เห็นเป็นเงาวันนี้แล้วเนาะแต่ว่าเราตายคือวิญญาณออกไปแล้ว
มัน
แต่ว่าเราก็ไปออกไปหาของกิน
พี่นะ
ฮะ
เป็นพี่นะ
เป็นพี่เหรอ
เรียกว่าพี่มาออกบ้านเรานี่ว่า จับมาฝ่าลูกตานลูกกูไม่เท่า
พันเรือ
พี่เลยไปลอก ไม่ได้ไปลอกเป็นมันเลยไปลอกเลย มันต้องไปลอกกันไปนู่น อย่ามาตั้งก็
ผมมันไปวันนั้นนี่ถามเท้ายาว บอกเท้ายาวพาผมไปที่ตรงนั้น
พอมัน
มันฮะ
พอมันเองเลยตาย
อ๋อพอมันตายแต่นั้นกันเนาะ
มัน
ถึงว่าเท้ายาวพาผมไปที่พาผมไปเลยที่เขาฟังที่ไม่อันเบยขี้คลาดหรอวะ พอไปเท้ายาวเล็กๆไปที่นี่พอเล็กไม่อันหรอ
โน่แต่ว่าเขากว้างสื่อสารก็ไอ้เท่าลอยแล้วก็กว้างที่ว่า นั่นกัน
ฟังในนั้นกันทีเดียวกันเนอะ
มาคนละทีกัน
คนละที
ปะลุงนี่ปะบอน
เอาแนวที่อุบัติลุง เทเวลาเขาฟังกันเขายังสัญลักษณ์ยังหัวตาหน้ามายังเสาอะไรปักหาบุญใหม่
มาเอามาตั้งหิน
เอาหินมาตั้ง
มันเอามาตั้งกัน
นี่ที่มานั่งนี่ก็ยัง
ยังหิน
อย่างหินตั้ง
นะ
ถึงรู้แล้วเนาะว่าของเคย
มันโย ก็มามันกัน ว่าแต่อุ้มได้นี่ไหม บัทึง
คนได้มากมายตรงนั้นยังเขาฟังรวมกันมากมายนะ
รวมซ้ำ ไม้
ทราบไหม
ซ้ำอันนี้ซ้ำอันนี้สี่
อันนี้3อันนี้4เป็นเท่าไร3 4 3บวก4 3บวก4 7 7
ซ้ำนั่นแหละซ้ำคน
3คน
สี่คน
3บวก4เป็น7เลย
มัน
7คน
เจ็ดคน ตรงนั้นไอ้เท่าร้อยคน
เท่าลอยคนหนึ่งไงเลย จำได้ไหม
เด็กตายคน
เด็กตายคนหนึ่งโซ่งไงเลย
นั่นจากนอกกันก็เด็กเอียตายคน
เด็กเอียดลาว3
มัน
ถึงไงเลย
ไม่เลย
ไม่เลย3คนเลยกัน
สามคนไม่บรรลุ
นั่นติดหน่อยติมานั่งกันเลย ติบรรลุง
มันนั่งกันตายคนแก่ไปหมด
พอมานั่งคนเก็บ
มัน